นาโกะก็เลยบอกว่า ถ้างั้น ไปเชียงใหม่ได้ปะนี่คือขับรถมารับเขาที่สนามบินผมยังไม่แน่ใจเลยว่าหรือมันหลอกกูวะ มาจริงมะเนี่ย มโตมโตมโตฮะ I ever seen peacock peacock ไปไล่จับไก่ซะละญี่ปุ่นกู
SummerSnow 君が残した幻のような微笑み。
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ ไม่รู้จะมองเห็นผมไหมเพราะตอนนี้มืดมากตอนนี้เวลาค่อนข้างดึกแล้วแหละในเชียงใหม่นะฮะ เราควรเปิดไฟไหม เห็นผมขับรถออกมาข้างนอกด้วยเหตุผลบางประการ เพื่อนๆ ดูช่องเราคงจะรู้จักยายนาโกะใช่ไหมฮะ ยายนาโกะเป็นเพื่อนซีของผมสาขาโตเกียว IG Girl
I have to go to Thailand.
ซึ่งตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเป็นช่วง Golden Week ฮะคนญี่ปุ่นก็ออกเที่ยวในประเทศกันคือเมื่อวานครับผมทักไปหายายนาโกะแล้วก็ถามว่าเป็นไง Golden Week ได้กลับบ้านที่ไอจิหรือเปล่านาโกะบอกว่า ชินคังเซ็นตั๋วเต็มก็เลยไม่ได้ไป Golden Week ก็เลยแบบไม่ได้ไปไหนเลยแล้วนาโกะก็เลยถามผมว่า แล้ว Golden Week นายได้ไปไหนหรือเปล่า Golden Week ญี่ปุ่นมันไม่ใช่ Golden Week ไทยนะดังนั้นก็ไม่ได้ไปไหนหรอกเอาจริงก็หยุดแค่วันแรงงานนอกจากนั้นก็ทำงานปกตินาโกะก็เลยบอกว่า ถ้างั้น ไปเชียงใหม่ได้ปะเอาจริงผมยังคิดว่าเขาพูดเล่นอยู่เพราะจริงๆแล้วนาโกะไม่เคยมาเชียงใหม่มาก่อนแม้ว่าผมจะชวนมากี่ปีแล้วก็ตาม ไม่เคยว่างมาเชียงใหม่เลย If come to Chiang Mai, I will show you. แต่ว่าเคยมาไทยประมาณ2ครั้งครั้งหนึ่งตอนเรียนอยู่แล้วก็อีกครั้งหนึ่งตอนมากับที่ทำงานผมก็ไปเจอที่กรุงเทพทั้ง2ครั้งเลย แต่ว่าเชียงใหม่อ่ะ ชวนยังไงก็แบบไม่มีเวลาว่างมาสักที แต่คราวนี้คืออยู่ดีๆก็บอกว่ามาเชียงใหม่ได้ปะผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะนางพูดเล่นเหรอหรือว่ายังไงเพราะว่าวันนี้มันคือวันที่2ละนางมาบอกผมวันที่1โดยที่ไม่มีตั๋วไม่มีอะไรสักอย่างเป็นไปได้เหรอว่าการที่อยู่ดีคนเราจะมาต่างประเทศแล้วสุดท้ายนางก็บอกว่าโอเคฉันซื้อตั๋วแล้วแล้วก็ที่สำคัญก็คือผมมีเวลาเที่ยวกับเขาแค่ พรุ่งนี้แค่วันเดียวแล้วก็วันที่4ผมต้องบินไปกรุงเทพเพื่อไปคอนเสิร์ตอาโดะ แต่ว่านาโกะก็คือกลับ คืนวันที่4ดังนั้นวันที่4เขาจะ solo trip ของเขาคนเดียวแต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะพาเที่ยวเชียงใหม่เดี๋ยวก่อนนะคือบอกปุ๊บแล้วก็ซื้อตั๋วปั๊บเลยมาเนี่ยเพิ่งเคยเห็นแล้วคือมันเป็นช่วง Golden Week ของญี่ปุ่นนะผมว่าตั๋วเครื่องบินน่าจะแพงน่าดูเอ๊ะหรือว่าเพื่อนเรารวยวะ งงไปหมดอะตอนเนี้ยนี่คือขับรถมารับเขาที่สนามบินผมยังไม่แน่ใจเลยว่าหรือมันหลอกกูวะ มาจริงมะเนี่ย แล้วก็คือมาแบบไม่ได้มีแผนอะไรเลย ปักหมุดแต่ละที่ที่บอกว่าอยากไป ปักหมุดบางทีปักเชียงรายอะไรเงี้ย เอาเป็นว่า นี่จะเป็นเชียงใหม่ทริปครั้งแรกของนาโกะ แบบงงๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองถามเขาก็แล้วกันว่าทำไมถึงมากระทันหันขนาดนี้ ไปถึงสนามบินก็รู้เองว่าผมโดนหลอกหรือเปล่า คือบางคนเห็นแล้วจะสงสัยว่าทำไมผมกับนาโกะพูดภาษาอังกฤษกัน คือเรารู้จักครั้งแรกเราพูดภาษาอังกฤษกัน เวลาเราเจอกันครั้งแรกไม่ว่าจะใครก็ตาม ถ้าเราพูดภาษาอะไรกับเขาอะเราก็จะพูดภาษานั้นตลอด อันนี้ก็คือรู้จักกันก็คือพูดภาษาอังกฤษกันมาตลอดนาโกะเคยไปเรียนอยู่ที่ไอร์แลนด์นะฮะ ก็เลยพูดภาษาอังกฤษได้คล่อง ไม่ชินกับการที่นาโกะพูดภาษาญี่ปุ่นเท่าไหร่ เกิดเรื่องฮาจนได้ นาโกะบอกว่าลงที่ ภายในประเทศ แต่จริงๆแล้วคือไปลงแบบอินเตอร์ ซื้อตั๋วลวดอะส่วนใหญ่มันต้องไปรับที่อินเตอร์ รับกระเป๋าอินเตอร์ นาโกะก็เถียงว่าไม่ใช่ มันคือ flight ในประเทศก็ต้องมาที่ในประเทศ สุดท้ายก็ผิดไง ตอนนี้คือหลงกันเรียบร้อยภายในสนามบินเชียงใหม่ แม่งเอ้ย มาเล่นเกมไปด้วยกัน เรียกว่าเกมตามหานาโกะ อยู่ไหนวะนาโกะ คือตอนนี้แยกไม่ออกระหว่างนาโกะกับคนจีน แถวนี้ก็จีนเยอะซะด้วย Where are you? สวัสดีครับ
How do you say 暑い long
ร้อน
long
ร้อน
今日はロンです。
Welcome chiangmai โยโคโซ
初めて。ちょっと、I want you to help me to exchange money
โอเค
and eSIM.
โอเค 7-Eleven at the first day. <laughs> Do you need basket?
大丈夫。
大丈夫です。โอเคฮะเช้าวันสดใส พรุ่งนี้ผมต้องเดินทางไปคอนเสิร์ตอาโดะแล้วแต่วันนี้มีภารกิจยายนาโกะเดินทางมาที่เชียงใหม่ทั้งที่รู้จักกันมา10กว่าปี ชวนมันมาตลอดไม่เคยมา ไม่ว่างบ้างอะไรบ้าง คิดว่าชาตินี้คงไม่ได้มาแล้ว
เออ
แต่อยู่ดีแบบจะมาก็มา
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เอ้า
เดี๋ยวต้องถามเขาว่าทำไม อยู่ดีเจ๊อยากมาก็คือ Golden Week เหลืออยู่ไม่กี่วันละ ซื้อตั๋วมาเลยพรุ่งนี้นางจะ solo trip คนเดียว
จะรอดไหม
ไม่รู้จะไหวไหม เพราะดูแบบมาก็ยังมึนๆงงๆอยู่เมื่อคืน วันนี้ก็พาเที่ยว basic basic ในเมืองนะฮะ เริ่มด้วยกาดจริงใจก็เลยมาเช้า This is the Weir Massage.
やったことありますか？
ตอบเต้นเหรอ
はい、痛いです。
痛い。
ああ、Pork crispy pork like snack
Like popcorn.
And これは東京です。
東京。
東京。これは東京。東京です。
へえ。
Roll pancake but Thai people call Tokyo. คานิมิโซะ
カニ味噌。
はい。枝豆。
I
Is a わらび餅みたい。
ever had this one.
うん。
今は暑いです。
あ、そうです。
So, アイスクリーム食べたい。
アイスクリーム。これアイスクリーム。これは、いちご、アボカド、 spicy、パイナップル。ね、面白い。
これ。
これ
はい。
chili mango
はい。あー、でも、どうかな。辛いかな。
เขาถามว่าเผ็ดไหม chili mango
เผ็ดนิดหน่อยครับคุณเอก
อ่ะรู้จักเลย
แจกครับเป็นแฟนคลับ
อ่า
あ、
ดูประจำครับผม
へへ
Too much spicy in Thai style.
あ、
อ๋อ
One chili mango, please.
โอเค
あ、chili mango.
Chili mango chili
Chili mango โยชิโซโอ้ 初めてだ
えー、面白い。
辛そうね。
辛そう。あ、he said 辛くない。
<laughs> シナセ辛くないシセชดรสพริกรสพริกเกลือ
จริงเหรอ
頑張って
あ、待って、でも、私、さよなら。
さよならさよならどうぞ。ใช่พริกมะม่วงพริกเกลือ辛い
いただきます。辛くない。
辛くない
うん。
よかったね
食べますか、ちょっと。ちょっと。あ、でも後からちょっとだけ辛い。
อ้าว อืมแต่อร่อยนะ
อร่อยเหรอ
มะม่วง เออ
mango
うん。
ก็ตกอะไร
ちょっとだけ。
ちょっと辛い
ちょっとだけ。Later、ちょっと spicy。
ちょっとスパイス
いっぱい spicy。
องโต
うん。
สุดท้ายก็โดนกันมาอีกคนละแท่ง ชีสและ lime with milk
นมมะนาว
นมมะนาว lime with milk กินแล้วนะ
โอ้แครกเกอร์หล่น
โอ้
ทำไมอ่ะ
สุดไป
อืม
One try
これはライム
ลามือมิลค์
ミルク。
ลาม本当のลาม
うん。美味しい。
เอาจริงเหรอ
Shoulder 30 minutes by hand.
อื ม
Yes.
やってみたい
やってみる。
Yes.
やろう。
Yes.
やろう
はいどうぞどうぞ。
Very good everything.
สองคนค่ะ
ค่ะ
Do you want to massage or ปักปักปัก
これが普通の
ปักปักเหรอคะ
うん。
โอเคเอาปักปักสองคนนะคะ
普通のマッサージ。
แค่นี้ก็สบายแล้วอ่ะ
จริงเหรอผมไม่ทันทำอะไรเลย
นี่เขานวดให้อยู่ไง
รอรอโอ้ Good.
ちょっと痛い。
痛くない痛くない
気持ちいい。
気持ちいいな。
うん。ใช่ค่ะเพิ่งมาเมื่อวานเลย อ๋อいい。
いいนะ
とてもいい。
เป็นไง
ฟินมาก
หรอ
เออ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ痛くないね。痛くない。
อาชิตาว่าไม่ถูก
明日また来る。
แล้วนะฮะก็วาร์ปมาอยู่ที่ไมเอี่ยมอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ที่คนญี่ปุ่นมาแล้วก็ชอบมากันนี่ก็จะมีแบบงานศิลป์ค่าเข้าประมาณ200 บาทรถด็อกเตอร์อากาศะ
5本の指。
เท้าใหญ่นะพุทธเจ้าเนี่ยจะมีขนาดพอๆกับอุลตร้าแมน
あ、はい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 。
遠く続くこの道の先に何が待ってるかまだわからないけど、一人じゃ怖くて立ち止まりそうになる。でも君がいれ
Why you come to Chiang Mai this time?
<laughs>
Why? Please tell me why.
This time because
Maybe I tell you to come to Chiang Mai maybe 10 years. <laughs> 10 years, but now why you come here?
<laughs> no, because it's Golden Week. I have time, but I couldn't get the ticket to go back to my hometown.
So go to Chiang Mai is easier than go to Nagoya.
<laughs>
Plane ticket now is very expensive, right?
Yes, it's Golden Week.
Can I ask? But it's business class, right?
อ๋อ
でも行きだけ、only 行きだけ。
でも金持ちな。
お金は貧乏です。
金持ちな。<laughs> So what is your plan tomorrow?
<laughs>
Your solo trip tomorrow?
Tomorrow, maybe going to food tour, アートギャラリーに行きます。
Yeah. She already download the Grab, so it's okay.
はい、大丈夫。
Be careful the car.
はい。あとはマッサージと、
What's that you?
<laughs> あと
夜はナイトマーケット。
夜、夜、どうだろう。一人で行っても楽しいかな。
But if you come next time, if you have more time, we will go to some place like Chiang Rai, the White Temple, like that or something. Next time, come again. ข้าวซอย in เชียงใหม่ และนี่คือข้าวซอย
雨の日も風
ผักชีสกีเดสกา
の日も笑い合えるならそれでいい。だから一緒に行こう。この長い道を君の隣ならどこまでも行ける。不安な夜も分け合えば
あんまり。
คานิมิโซะ โด
面白い味。 <laughs> これは何だろう。カニ。
คานิมิโซะ
うん、カニ味噌の味。初めて食べた。
มี
อีกหนึ่งของดีเมืองเชียงใหม่โวคาโนคำปาย โชว์การยืดสิ
เดี๋ยวนะ
มันต้องจับข้างใน
พิมพ์กระดาษเข้าไปปะ ยัง
ยังไม่ยืด ลองอีกโมโตโมโตโมโตอะ คามิเลียน
ในที่สุดก็ยืดแล้ว <laughs> ยากละ
おー。
<laughs> ได้กี่เมตรครับผม ได้กี่เมตรคะ <laughs>
และตอนนี้นะฮะผมก็มาอยู่ที่ดาราเทวีหนึ่งในโรงแรม ดังของเชียงใหม่เมื่อก่อน ซึ่งเพิ่งโดนไฟไหม้ไป ปัจจุบันมันไหม้ตรงไหนวะแต่ปัจจุบันเขาเปลี่ยนเป็นเหมือนกับตลาดนัดอยู่ข้างนอกแล้วก็เข้ามาเดินชมได้ไม่เสียค่าเข้าแต่เสียค่าจอด20 บาท <laughs> ฝนตกแค่ฟ้าร้องมาพ่อค้าแม่ค้าร้องกันละงมเลยไม่เพิ่งตั้งเสร็จข้างหลังมันเคยมีแบบมีนาให้ปักเล่นอะไรเงี้ยเคยเข้าไปเดินเล่นๆได้เมื่อก่อน Maybe you can sleep here tonight.
フリー。
Free, yeah, free.
なんかディズニーランドみたいな。
Disneyland <laughs> เหมือนมันเอียงเอียงป่ะวะ <laughs> ดูหุ่นต้อนรับก็คือแบบเอียงเอียงแล้วอะ
มันจะตกลงมาไหมอ่ะ
มันน่าจะตกแหละ <laughs> อ๋อเดินไปได้ถึงตรงนี้ข้างในปิดละ แล้วฝนก็ตกลงมาหน้าตาเฉยนะที่กี้ยังแดดไปยังอยู่เลยสงสารเสียงพ่อค้าแม่ค้าตะกี้มากเวลาฝนตกแล้วทุกคนโอ้ ออกเสียงมาทุกคนเข้าใจความหมายอันยาวเหยียดที่ซ่อนอยู่ในคำนี้โอ้ อาชีพพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วนะ จะปิดร้านไปนอนละ ทุกทีมันคือแบบกลางแจ้งหมดอะแล้วเวทีดนตรีก็คือตรงนี้อะแต่ว่ามันมีแค่อีเมฆอันนี้อันเดียวนะถ้ามันเลื่อนไป เรียบร้อยไปแล้วฝนตก น่าเศร้าที่สุด
เซ็งเลย
อาเมดะนาโกวะอาเมออนนาเดสเนะ
วาตาชิโม วาตาชิโม
เอ้สองคนคืออาเมออนนาหมดเลย ฟ้าร้องแป๊บเดียวเท่านั้นมันก็หยุด อุ้ยแดดมาว่ะ แดดมาว่ะ อะไรคือ ฮาชิมากิ ฮาชิมากิวานันเดสกะ
あー、日本語じゃない。
สะพานม้วนเหรอหรือตะเกียบม้วน
ไม่ใช่ทั้งคู่
คืออะไรวะเดี๋ยวนี้ชิโอปังกำลังฮิตมันฮิตในญี่ปุ่นไหมชิโอปัง is famous in Japan now? No? But in Thailand I don't know why.
อืม
<laughs> Everywhere is ชิโอปังชิโอปังชิโอปัง
塩のパン。
ฮาชิมากิ dessert Japanese pizza
We don't have.
ค่ะ
<laughs> Japanese pizza
อ๋
roll
อ
ก็คือโอโคโนมิยากิ roll ใช่ไหม
ฮาชิเนาะ
ฮาชิมากิ
ฮาชิมา
ฮาชิมากิ
多分箸に巻いてあるから。
เชียวปัง soft serve ลองสักอันนะคนมาซื้อเยอะทีเดียวนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้มันกำลังฮิต ไม่รู้ทำไม ให้โดโซโดโซ はい
ありがとうありが
โอชิโอชิ
อืม
Just soft cream is 30 บาท but with ชิโอปัง is 80 บาท
เอ
เอาปะ
มันแยกไม่ออกอืม
ありがとう。
อ่า
クロワッサンに似てる。
โทรศัพท์
クロワッサンと、
ครัวซอง
ครัวซองอืม
เหลือเวลาก่อนกินอาหารเย็นนะฮะ ก็เลยพามาสถานที่ที่คุ้นเคยมหาลัยผมเอง ซึ่งตอนนี้มีแต่ต่างชาติเต็มหมดเลยอะ <laughs> I ever seen
ゴキブリ、
peacock
ピーコック、
peacock
ピーコック。
sometimes they walk to the classroom
え、
and yeah peacock to the classroom yeah.
クラス ルームえ、嘘。
ไปไล่จับไก่ซะละญี่ปุ่นกู
ถ่ายได้ด้วย
だから一緒に行こう、この長い道を。君の隣ならどこまでも行ける。不安な夜も分け合えばほら光が見えるよ、未来へと。いやんですか Summer Snow あの日の涙が光に変わる時。やんですか Summer Snow 季節を越えてまた出会えるかな。君がいた。